ใครรีรันไม่สน ช่อง 8 ส่งละครใหม่ วิญญาณแพศยา ผีกะเลียหน้า หลอนกระชากเรตติ้ง ช่อง 8 เดินหน้าเสิร์ฟความสนุกตั้งแต่ต้นปี ช่องไหนรีรันไม่สน เพราะช่องนี้ของัดผลงานละครใหม่ มาลงจอเพื่อคนดูสำหรับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ วิญญาณแพศยา นำแสดงโดยน้ำตาลชลิตา โอมธิติวัฒน์ ฝ้ายเวฬุรีย์ เฌอเบลล์ลลาลิน หนุ่มศรราม และนักแสดงอีกมากมาย แค่ทีเซอร์ก็น่าชมแล้วนะครับ โดยในภาพจะเป็นรูปของน้ำตาลชลิตา ในชุดฉลองนมสีทอง พร้อมมีวิญญาณร้ายหรือผีกะ แลบลิ้นยาวออกมาเลียใบหน้าอยู่ด้านหลัง ทันทีที่ภาพนี้ถูกปล่อยออกมา ก็เป็นที่พูดถึงในความน่าดูมาก และต่างรอคอยที่จะได้เห็นว่าตำนานผีกะในรูปแบบของละครจะถูกเล่าขานออกมาในรูปแบบไหน แฟนๆละครจะได้รับชมกันต้นปีหน้าทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับ หากคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ